สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เรามาดูเกม Dragon Slayer Online นะ ก็ ห่างหายจากเกมนี้ไปนานนะครับ ก็ วิดีโอที่ผมทำไว้เกี่ยวกับเกมนี้จะเป็น gameplay นะครับ 7 ตอนที่แล้วนะครับ แล้วอันนี้มันต้นไปเนี่ยเราก็จะเริ่มเป็นเจาะลึกแล้ว เพราะว่า gameplay เนี่ยใครก็มาเล่นได้ คือพูดง่ายๆผมขี้เกียจทำ <laughs> เอาเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจน่าสนใจไปทีละส่วนดีกว่านะครับ ก็อันที่ผมจะมา เป็นการเจาะลึกเนี่ยเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของระบบการตีบวกหรือคราฟของนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคก็ NPC ตีบวกจะชื่ออย่างเงี้ย casting นะฮะมันจะมีรูปตีบวกอยู่ ไม่ใช่ตีบวกรูปทั่งกับตีค้อนตีพูดง่ายๆคือตีดาบนั่นแหละ นะก็จะมีอยู่หลาย map เหมือนกันนะครับ ก็จะสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ นี่นะในเมืองหลักนะครับ ก็จะอยู่ที่ขวาบนของเมืองนั่นเองพาราซิตี้นะ การตีบวกก็จะมีจะเรียกว่าตีบวกก็ไม่ได้คือ มันมีทั้งสร้างของหลอมปรับปรุง แล้วก็ปรับปรุง Jade Dragon อะไรแบบนี้นะ เราเอาทีละอย่างก็แล้วกันนะครับ อันแรกเลยเป็นการสร้างอุปกรณ์อันนี้ basic ที่สุดเลย คือเมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถ craft ของได้โดยอัตโนมัติ ของสีเขียวกับสีฟ้านะครับ มันจะเหมือนกับว่าเมื่อเรามีของเนี่ยเราก็จะสามารถ craft ได้เอง แต่ถ้าเกิดเป็นสีส้ม อันนี้เราต้องหาแปลนมานะแปลนเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับเปิดให้ดูนี่ แปลนที่ได้มาปั๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย unidentified draconic อะไรก็ว่าไปนะฮะก็คืออันแล้วแต่ชื่อของอุปกรณ์นะคลิกขวาปั๊บมันก็จะได้แปลนมานี่ อันนี้ผมได้เลยเนี่ย Draconic Arm Band นะฮะเป็นอุปกรณ์เลเวล45 นะครับ นี่ได้มาแล้ว ก็ เรียนยังไงกดตรงนี้เรียนการผลิตนะครับ ก็คลิกขวาแค่นี้เองก็จะเป็นการเรียนก็จะมีการบอกด้วยฮะว่าเราจะได้ ของอะไรนะครับนี่เดี๋ยวผมเรียนได้2อันผมขอเรียนก่อนแล้วกัน นี่ ยังไม่ครบเซตสักทีนะเซต45อย่าว่าแต่เซต45และเซต43 4ไอ35ผมยังไม่ครบเลย <laughs> ก็ถามว่าแปลนได้อย่างไหนก็ได้จากพวกบอสนั่นแหละ พวก บอสตาม dungeon ปาร์ตี้นู่นนั่นนี่quest ป้ายอะไรแบบนี้นะคือบอสที่เลเวลใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีโอกาสได้แปลนมานะอย่างเช่นช่วงบอสเลเวล35 ขึ้นมาเนี่ยก็จะได้แปลนเลเวล35บอส45 ขึ้นมาก็จะได้แปลนเลเวล45แต่ก็อาจจะได้ยากนิดนึงนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันนะให้หาให้ได้นะทีนี้เวลาเราจะ craft ก็ง่ายๆครับเราแค่หาของให้มันครบตามที่เขาบอกแล้วถ้าเกิดไม่ครบทำยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงสมมติอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่ครบ มันฟ้องว่า craft ได้ผมรำคาญ สมมติว่าของไม่ครบอย่างนี้นะครับจริงๆมันมีระบบแลกอยู่ กดแลกปั๊บเนี่ยมันจะใช้ Dragon Coin ถามว่า Dragon Coin น่ะหาจากไหนนะครับเหรียญมังกรเหรียญมังกรเนี่ยได้จากการทำภารกิจแทบจะทั่วทุกสารทิศในเกมเลยที่มันทำได้ก็จะได้ Dragon Coin มาจำนวนหนึ่งนะก็สามารถกดแลกได้นะครับกดแลกได้ถ้าเกิดอยาก craft แล้วแต่ยังหาของไม่ได้อะไรแบบนี้นะก็สามารถที่จะกดแลกได้เลย นะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับของเดี๋ยวผม craft อะไรให้ดูดิ craft อะไรเดี๋ยว <laughs> ครับเล่นๆกันละกันสักอันหนึ่ง เวล 45นี่แหละนะ อุ้ยไม่ดีไม่ดีของมันหายาก อ่ะครับอันนี้แล้วกันสักอันหนึ่งนะครับก็มีของครบ เดี๋ยวนะ มันต้องกดคุยที่ NPC นะเมื่อกี้ผมกดด้านนอกไงมันเลยคราฟไม่ได้ต้องกดคุยที่ NPC นะฮะ แล้วก็คราฟสักอันหนึ่งโชะแค่นี้แหละหาของครบก็คราฟได้เลย นี่มันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆไหมครับ 101% นั่นคือเป็นคล้ายๆกับเวลาเราสร้างอุปกรณ์ขึ้นมามันจะมีเหมือนกับเกรดอะดีไม่ดีอะไรแบบนี้ 100% คือธรรมดาที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดสูงๆเช่น 110 120% ก็คือจะดีขึ้นนี่ก็คือการคราฟของนะครับก็แค่หาของมาแล้วก็คราฟนะครับถ้าเป็นของสีส้มก็คือจะต้องไปหาแปลนมานะพวกนี้คือตอนนี้ของคราฟสีส้มตอนนี้นะแพทเนี่ยนะของคราฟสีส้มไม่สีส้ม <laughs> สีส้มเนี่ยดีที่สุดนะฮะก็หาของอะไรให้ครบแล้วก็แล้วกัน ต่อมาหลอมอุปกรณ์นะฮะก็คือเมื่อกี้เห็นไหมไอ้ 101% นะครับเราสามารถมาปรับปรุงให้เปอร์เซ็นต์มันมากขึ้นได้นะครับสูงสุดที่ 130% ในหมวดของหลอมอุปกรณ์นะครับเช่นเมื่อกี้เราคราฟไอ้นี่มาใช่ไหม 101% ใช่ไหมครับถามว่าเอ๊ะแล้วเวลา จะบวกเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราก็ต้องใช้ของแทบจะเซตเดียวกับการที่สร้างอาวุธเลยคือเราสร้างอาวุธเนี่ยใช้อุปกรณ์คล้ายๆกันนะวันนั้นก็เราก็เริ่มหลอมเลยโชะ ก็เวลากดปั๊มมันจะดีขึ้นเสมอนะผมยังไม่เคยเห็นแบบมันแย่ลงนะอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมหลอมให้ดูแร่ผมเยอะครับนี่หลอมให้ดู2ทีโห 118% นะมันก็จะดีขึ้นพลังโจมตีของอุปกรณ์ก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่2การหลอมอุปกรณ์นะคือปรับเปอร์เซ็นต์ให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ อันที่3ปรับปรุงหลอมกับปรับปรุงต่างกันนิดเดียวไอ้ปรับปรุงเนี่ยมันจะเป็นอาวุธ แต่ละอาวุธจะมีดาวอยู่นะท่านผู้ชมสังเกตนะครับมันจะมีดาวอยู่ถ้าเลเวลต่ำหน่อยอาจจะมีแค่3ดาวแต่ถ้าเกิดเลเวล45เนี่ยจะมี5ดาว เราจะมาเพิ่มดาวที่นี่ครับที่โหมดนี้เดี๋ยวสมมุติเอาเพิ่มอันไหนดี อันไหนที่ผมใช้บ่อยๆวะ สาธิตอันนี้แล้วกันสาธิตให้ผู้ชมดูไม่เป็นไรนะก็เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับแต่อาวุธจะมี5ดาวนะครับนี่ถ้าเกิดตีบวกดาวหนึ่งก็จะบวก stat ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี5อันเพราะฉะนั้นดูดีๆอุปกรณ์ไหนที่เข้ากับเซตเราที่เราเล่นอยู่นะครับก็มาดูดาวด้วยว่ามันบวกอะไรนะฮะอย่างเช่นอันนี้ที่ผมกำลัง craft เนี่ยมันทำให้ตี dragon ก็คือพวกมังกรแรงขึ้นนะรู้สึก 55% มั้งใช่ 50% นะครับ 50% นี่คือถ้า1ดาวนะ โอเคก็พอเราเลือกอาวุธเสร็จก็เลือกใบตีบวกนี่ใบตีบวกก็จะมี2แบบแบบธรรมดาคือแบบนี้ฮะมันจะตีได้สูงสุด2ดาวแต่ถ้าเกิดเป็นใบตีบวกแล้วขอบสีฟ้าคือไม่ใช่สีดำอ่ะเป็นขอบสีฟ้าเนี่ยจะตีได้ถึงบวก5เลยนะอันนี้ก็แค่ใส่ใบตีบวกมาก็กดครับนี่แค่นี้แหละนะข้างหน้าก็คือปรับปรุงครับเมื่อถึง 100% เมื่อไหร่ดาวก็จะขึ้น1อัน นะถามว่ามีตีพลาดไหม ถ้าตีพลาดเนี่ย มันจะ เปอร์เซ็นต์จะไม่ขึ้นแต่ค่าสำเร็จบำรุงจะขึ้นมาเหมือนเป็นแต้มสะสม เพราะนั้นสมมุติเราตีบวกเลเวลสูงๆเนี่ยไอความคืบหน้ามันอาจจะติดยาก ไม่เป็นไรมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเมื่อเต็ม100ก็จะถือว่าอัปเกรดได้เหมือนกันนี่ เป็นลักษณะนั้นนะนี่ก็เดี๋ยวลองตีบวกให้ดูให้ถึงสัก1ดาวนะ ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ย ตีดาวแรกมันไม่ค่อยยากตีครึ่งดาวที่2ก็ยากนิดนึง นี่นะครับครบ 100% ก็ขึ้นดาวที่1แล้วความสามารถก็จะเปิดนะครับแบบนี้เป็นต้นนะอันนี้คือการปรับปรุงอันนี้เรียกว่าตีบวกของจริง <laughs> ตีบวกจริง อันที่4อันนี้ Jade Dragon ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นผลึก ไออันเนี้ยพอดีผมใส่กับอาวุธไปแล้วไง ก็คือเป็นผลึกอันเนี้ยเรียก jade นะครับบางคนก็เรียกหินเรียกหินก็ได้เรียก jade ก็ได้เรียก jade ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ อันที่4จะเป็นการปรับปรุงนะครับ jade ให้มัน ปรับปรุงหินเนี่ยให้มันมีความสามารถมากขึ้นอย่างเช่นเดิมทีเนี่ยเราได้หินมาเนี่ยมันจะบ้านๆเลยคือจะมีแค่ stat ของหินอย่างเดียวนะครับพอเราปรับปรุงดูนะมันจะมีใช้วัตถุดิบในการปรับปรุงนะครับไอ้ที่พิสดารที่สุดคืออันนี้Jade Dragon Transformation Stone อันเนี้ยได้จากการลุย dungeon ที่เป็นโคลอสเซียมอ่ะที่ต้องใช้ตั๋วลงอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปหาตัวนี้อันนี้คือต้องไปหาที่นั่นนะครับในใช้ dungeon ที่ใช้ตั๋วลงนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับก็สามารถแลกได้ด้วยเหมือนเดิมถ้าเกิดหาถ้าไม่มีก็แลกได้เหมือนเดิมนะฮะอันแรกสุด convert เลย มันก็จะเปลี่ยนคุณสมบัตินะครับ jade หรือหินอันนึงเนี่ยเปลี่ยนได้10ครั้งนะครับนี่ผมเปลี่ยนเสร็จปั๊บดูมันจะเพิ่ม stat ขึ้นมาครับ Attack 77 crit damage 6 crit 115 สาย crit นี่น่าจะชอบอันนี้เขาบอกว่าเพิ่ม ประเภทพืชอีก 6% ผมใช้ก่อนใช้อย่าลืมกดใช้ความสามารถใหม่นะครับถ้าเกิดไม่พอใจก็รักษาความสามารถเดิมได้เราก็สามารถ convert ไปได้เรื่อยๆตามแต่ที่เราจะพอใจ อันนี้ Attack โอ้โหฮวบเลยแต่ crit damage เพิ่มสูงเลยเพิ่ม Attack Speed อันนี้ใครที่ต้องการแบบ โจมตีเร็ว buff อันนี้น่าจะเป็นของดีนะครับบวก Attack Speed ถึง 40% นะและอันนี้ความเสียหายที่สร้างต่อ Mammal นี่คือพวกช้างเหรอเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไอ้ Mammal คืออะไรตัวใหญ่ๆมั้ง <laughs> ช่างมันแล้วกันนะอันนี้ผมไม่รู้นะก็เนี่ยคือการปรับปรุงนะครับ ตัวหินนะครับเดี๋ยวลองสงสัยอีกหินได้จากไหนหินได้มาจาก monster แทบจะทุกตัวในเกมมีหิน drop แทบจะทุกตัวเลยได้มาก็เอามาสามารถปรับปรุงได้ถ้ายังไม่ปรับปรุงมันจะมีแค่นิดเดียวไงพอปรับปรุงปั๊บเห็นไหมความสามารถเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีนี้ประเด็นคือไอ้นี่แหละหายากนิดนึงนะเราต้องไป dungeon ตั๋วใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปเลยนะฮะ ละทิ้งโอเค ที่ใช้ตั๋วพวกเนี้ยตั๋วทองลงเป็นปาร์ตี้ถูกไหมครับตั๋วเงินเนี่ยลงเป็นคนเดียวนะครับลงเดียวถามว่าตั๋วได้มาจากไหนก็ได้มาจาก quest ประจำวันแหละครับ quest ตามป้ายไอ quest ป้ายทั้งหลายแหละก็ไปทำ quest ป้ายให้มันเหมาะสมกับเลเวลแล้วกันก็จะได้มาทีนี้ไอ้ dungeon บัตรเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้นะฝั่งเมืองโซนซ้ายนะครับเนี่ยปุ๊ปุ๊อะไรเนี่ยปุ๊ปุ๊ battlefield นะฮะเดี๋ยวผมลงแบบซิงเกิลให้ดูนะฮะเพราะว่าตียังไม่มาครับ เพราะเวลาลงพวกเนี้ยมันก็จะใช้เวลานิดนึงควรจะลงแบบ5คนนะฮะ เพราะมันตีแบบได้ของดีด้วยแล้วก็แบบ ตีไวด้วยแล้วดีกว่าตีคนเดียวนะถ้าตีปาร์ตี้ด้านขวานะตีคนเดียวด้านซ้ายอ่ะผมลงคนเดียวมันก็จะให้เลือกว่าเราจะไปตีตัวไหนนะครับเลเวลเท่าไหร่บัตรของผมส่วนใหญ่เป็นเลเวล48นะก็ไปเลยเลเวล48นี่ในนี้ก็จะมีของพังไม่เป็นไรฮะมีร้านขายของนะซ่อมเซิมอะไรกันซ่อมได้นะนี่ อ่ะจะลงก็นี่นะกดปั๊บก็เลือกอันแรกนะครับมันก็จะเปิดวาร์ปมันจะหัก ตั๋วเราไป4ใบนะครับต่อการลง1ครั้ง นี่มันก็จะเรียกบอสมาเพราะนั้นบอสในนี้ก็เหมือนบอสที่อยู่ข้างนอกเลยก็คือความสามารถอะไรเงี้ยก็จะคล้ายกัน skill ในนี้ก็จะคล้ายกันของที่ drop ก็เหมือนกันพูดง่ายคือเหมือนกับ summon บอสจากข้างนอกเนี่ยมาให้เราตีข้างในนี้นั่นเอง ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินหาอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมเปลี่ยนค้อนนะนี่ค้อนนี้เน้นตีสัตว์ประหลาดนะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปคราฟค้อน45ค้อนบางอันของผมยังเลเวล35อยู่ไง35ส้มอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแหละก็ตีบอสนะฮะ ก็จะได้มีมันไม่ได้ได้เสมอนะมันมีโอกาสได้นะครับเพราะนั้นก็ มา summon ที่นี่นะฮะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนจะได้ไหม บางแล้วก็มันไม่ได้แค่ไอสีไอที่เอาไว้ convert หินอย่างเดียวนะบางทีมันได้ผลึกหรือตำราของสัตว์เลี้ยงเรามาด้วยเพชรของเราเนี่ยเพชรของเราเปลี่ยนอาชีพได้อันนี้น่าจะทราบกันนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดให้ฟังที่นี่ทีเดียวก็ได้นะว่าจะแค่ตีบวกแต่ว่ามันหลายเรื่องมันสัมพันธ์กันไงเรื่องตีบวกปุ๊บมาถึง convert jade นะ convert หินปั๊บก็ต้องมาลงที่นี่และการลงที่นี่ก็สุ่มมีโอกาสได้ตำราเอาไว้เปลี่ยนอาชีพของสัตว์เลี้ยงก็ต้องพูดถึงสัตว์เลี้ยงต่อเลยนะ <laughs> ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เฮ้ยปลาไม่โดนนะผมเล่นสายคอนะใครเจอทักได้นะครับ Shorty นะแห่งกิล300นะกิลของเราเนี่ย ไหนๆก็โฆษณาเลยระหว่างตีอยู่กิลของเรานี่เน้น solo player ฮะก็คือคนที่ชอบเล่นคนเดียวนะเป็นปาร์ตี้ถ้าไม่จำเป็นต้องปาร์ตี้ก็ไม่ต้องเป็นจำเป็นนะไม่จำเป็นต้องมาคุย ไม่ใช่สายแชทก็อยู่กิลผมได้นะไม่จำเป็นต้องคุยมากนะแล้วก็ใครไม่ค่อยว่างเล่นก็ไม่เป็นไรครับอยู่ได้นะกิล300ของเราแข็งแกร่งอย่างชาวสปาร์ตันนะฮะคือเล่นคนเดียวได้นี่ผมได้ละ <laughs> Jade Dragon Transformation นะฮะ ก็ คือสู้ที่นี่จะมี3แบบบางทีได้คัมภีร์เอาไว้เรียน มันเป็นหนังสือเลยกดคลิกขวาปั๊บก็จะเรียนได้นะครับแล้วก็ได้อาหารกินกินเถอะอาหารนี้ก็บวกแค่10นาทีเอง พูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วนะ กดตัว P นะเปิดสัตว์เลี้ยงขึ้นมารายชื่อคู่หูนี่ก็คือ อาชีพนะครับบางคนอาจจะอาชีพไม่เยอะเท่าผมก็ไม่ต้องตกใจนะคือมัน เวลาจะได้อาชีพเนี่ยมี2กรณีกรณีแรกคือทำตามเนื้อเรื่องไปหลักไปเรื่อยๆ รู้สึกจะมีเนี่ยพวกเนี้ย fighter Barlock leader Krieger อะไรพวกเนี้ยจนถึง warlock เนี่ยอันนี้คือทำจาก quest ได้ ส่วน assassin กับ sword mage เนี่ยอันนี้ต้องเปิดจากไอ้นี่เท่านั้นครับหนังสือเนี่ยหนังสือหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องคลิกขวาที่หนังสือสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สะสมอ่ะคือเหมือนกับเราต้องสะสมให้ครบ10เล่มถึงจะเปิดอาชีพนั้นของสัตว์เลี้ยงได้นะครับแล้วถ้าจะขึ้นดาวที่2เนี่ยต้องเก็บ30เล่มถึงจะขึ้นดาวที่2 stat มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับก็จะความสามารถก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็การลงที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้หินนะเอาไว้ convert jade แล้วเนี่ยก็ยังได้ตำราที่เอาไว้ เรียนให้กับคู่หูด้วยนะอาชีพเยอะแยะเลยนะฮะนี่เป็นไง โอเคก็สำหรับคลิปนี้คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับเพราะว่าเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมารีวิวนะระบบตีบวกนะครับก็ไหลมาเรื่อยๆยันลง dungeon ใช้ตั๋วแล้วก็พูดถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมไปกดไลค์นะแฟนเพจ No Name Gaming TV นะครับติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกมทั้งหมดของผมและก็ของทั่วโลกได้ที่นั่นนะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ครับ